อ้าย คุณเจียงใจดีปล่อยแกไปแล้วแท้ๆแต่แกยังกล้ามาขโมยของอีกเหรอ เออ ถ้าฉันหักแขนแกไปสักข้างแล้วหรอกก็ดูสิแกจะยังกล้าหรือเปล่า น้องชายมีเรื่องแล้วตอนนี้คุณเจียงเรียกรวมกำลังพลที่ชั้นบนแล้วเออได้ เออในที่สุดเจ้านั่นก็ไปได้สักที หลังจากที่ฉันรักษาตัวเสร็จฉันจะต้องรีบไปที่คลังอาวุธทันที กระดูกที่หักก็หายแล้วแต่ว่าการที่มันหายดีมันก็เล่นเอาซะฉันเกือบจะหลับไปเหมือนกัน และดูท่าฉันจะต้องศึกษาพลังให้เสถียรแล้วด้วยเพราะถ้าหากเป็นแบบนี้บ่อยๆมันคงไม่ดีแน่ เอ๊ะ จะทิ้งมันเอาไว้แบบนี้หรอเออยังไงก็ควรไปถามคุณเจียงก่อนที่จะลงมือทำอะไรล่ะนะ ใครโดนจับมาละนั่น พี่ลี แอมแอมขอบใจมากน้องชายพลังของน้องชายมันดีจริงๆแต่ยังไงก็ตามครั้งหน้าช่วยรักษาให้ครบด้วยนะเพราะว่าครั้งนี้หน้าครึ่งหนึ่งของฉันมันชาไปแล้วครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายล่ะครับนั่น ในตอนที่น้องชายถูกลากเข้าไปที่ประตูฉันก็เห็นว่าประตูมันกำลังจะเปิดออกซึ่งมันไม่มีทางเลือกนอกจากจะเข้าไปที่ห้องจ่ายไฟและก็ซ่อนตัว แต่ที่น่าตกใจก็คือด้านล่างของห้องนั้นมันจะมีรูขนาดใหญ่ซึ่งมันก็อาจจะเป็นทางเข้าไปในที่บางที่และด้วยสถานการณ์ที่ฉันถูกล่าฉันก็คิดว่าฉันจะอยู่เฉยๆไม่ได้ดังนั้นฉันก็ได้ไต่ลงไปตามเส้นสายไฟ และมันก็เหมือนว่าทางที่ฉันลงไปนั้นมันจะเป็นชั้นใต้ดินโซนที่สองที่นั่นไม่มีใครเฝ้าอยู่เลยแม้แต่คนเดียวแต่ว่ามันกลับมีกล่องอยู่มากมายแถมกล่องยังถูกปิดเอาไว้อย่างดี พอฉันได้เปิดกล่องหนึ่งออกมาดูปรากฏว่านั่นคือไส้กรอกแฮมและขนาดของมันก็พอๆกับท่อนแขนของฉันเลยด้วย และในตอนที่ฉันกำลังจะเอื้อมมือลงไปตรวจสอบของที่อยู่ในกล่องนั้นมันก็มีอะไรอยู่ข้างหลัง แล้วในตอนนั้นที่ฉันกำลังหันไปภาพมันก็ตัดมาตอนที่ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ยังไงก็ตามฉันก็รู้ได้ว่าพวกนั้นมันอาจจะมีอาหารซ่อนเอาไว้แถมยังเป็นไส้กรอกแฮมอันใหญ่เท่านี้มันจะแค่ไส้กรอกแฮมจริงๆหรอ ถ้าหากว่าพวกเขามีอาหารซ่อนอยู่ขนาดนั้นทำไมพวกเขาถึงยังมาระเบิดบ้านผมอีกล่ะครับแล้วบนซองที่หุ้มไส้กรอกแฮมไว้นั่นมันมีอะไรเขียนไหมครับไม่นะมันไม่มีอะไรเลยมันก็แค่ไส้กรอกแฮมทั่วๆไปเลยล่ะนะแต่ว่าพอฉันคิดดูดีๆแล้วฉันก็ไม่เคยเห็นอันที่ใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย แบบนั้นมันไม่ปกติแล้วบางทีนั่นน่ะอาจจะเป็นคลังลับของเจ้าแว่นเจียงก็ได้นะครับเอ๋น้องชายคิดว่าเป็นสิ่งนั้นอย่างนั้นหรอ ทำไมคุณเจียงถึงไม่ให้จัดการเจ้านั่นเลยนะเขาน่ะอยากที่จะจัดการมาแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ พวกมันกลับมากันแล้วหรอ เอ๋เขาล่ะนี่เราเอาเขามาโยนทิ้งเอาไว้ที่ห้องนี้ไม่ใช่หรอนี่นายแน่ใจนะว่ามัดไว้อย่างดีแล้ว เฮ้นายลองไปดูที่ห้องนอนสิ เจ้าแว่นเจียงนั่นคิดจะฆ่าพี่ชายอยู่แล้วและตอนนี้เขาก็น่าจะลงมาแน่ๆจะว่าไปแล้วถ้าหากว่านั่นมันคือของสำคัญจริงๆแล้วก็เราจะทำยังไงต่อดี ไม่ต้องกังวลครับผมเตรียมการเอาไว้แล้วก่อนอื่นเราต้องไปหาเธอกันก่อนนี่พี่สาวที่จะไปรับเธอน่ะไปถึงที่นั่นแล้วหรือยัง
หือมีอะไรอย่างนั้นหรอเธอมาที่บ้านเก่าของนายแถมยังจะฆ่านายแล้วทำไมล่ะ
ฮะ บ้าเอ้ยทำไมเป็นหุยหน้าล่ะอย่าเปิดประตูนั่นมันหุยหน้ายายนั่นไม่ได้ขึ้นไปรับเธอหรอกนะ
ฉัน
นี่เธอน่ะได้ยินไหมนี่เธอนี่นี่ บ้าเอ้ยพี่หลี่พวกเราต้องกลับกันก่อนแล้วล่ะครับเออ เออไม่มีคนโอ้โห เสียงพูดเสียงพูด นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะทำไมพวกเขาถึงโวยวายแบบนั้นกัน พาคนแก่และเด็กขึ้นไปที่ชั้นบนทางเดินซ้ายมือส่วนคนอื่นๆเตรียมอาวุธแล้วตามฉันลงมาถ้าหากว่าเราปล่อยให้พวกมันปล้นแล้วแล้วก็พ่อแม่พี่น้องของเราจะต้องอดตายแน่เพราะงั้นแล้วพวกเราจะต้องหยุดพวกมันให้ได้ จะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตอนนี้หลี่เจิ้นห่าวกำลังบุกน่ะไม่รู้สิแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเข้าข้างเราแล้ว ยังไงตอนนี้พวกเราก็ควรปกปิดตัวตนแล้วแฝงตัวไปกับฝูงชนซะครับ โอ้ย โอ้ย น้องชายงานนี้แย่แน่ๆ ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยเจ้าหางเฟิงน่ะย้ายมาที่นี่จริงๆนะหรอ หลี่หุยน่า เธอมาทำอะไรที่นี่งั้นหรอเออ ฉันมาที่นี่เพื่อหาอาหารกินน่ะ เธอกำลังหาบางอย่างอยู่สินะแต่ว่าเธอไม่พาคนมาเยอะเกินไปหรอนั่น ขอกำลังใจให้แอดคนละหนึ่งไลค์นะครับคนจะได้เห็นคลิปทางช่องเยอะๆนะครับ